นี่เด้อจ้าผักที่เหลือจากนี่นี่เดี๋ยวบังบัว <laughs> หนูขามกำแพง ค่ะ ค่ะร้านก็ยังไม่เปิดนะ จ้าวันนี้ นี่ไง ที่บอกเหลือจากเมื่อวานเนี่ย จะเอาไปให้เจ้าหัวฟูมันคืองามแท้คือผักขะแยงเนาะ แต่ผักขะแยงมันจะเป็นสีฟ้า โอ้งามแท้พี่น้อง แป๊บนึงเราไปหาหัวฟูของเรา เจ้าขนฟูนะคะ โอ้ยข้างบ้านตัดหญ้าอีกเฮียกูคันแน่เลย แม่ แม่ วันนี้ไม่มีขนมปังนะลูก วันนี้ไม่มีขนมปังค่ะ มีแต่ นี่ เปลือกแตงโม อ่ะลูกอ่ะ จ้ะ อ่ะลูกอ่ะ ยาเข้ามา อ่ะแตงโม อ่ะลูก กัดสิคะ เอา ไอ้ดำข้างหลังอ่ะ เนี่ยตัวนู้นจะไม่ค่อยเข้าพวก เขาจะอยู่ข้างหลังเขาไม่ค่อยเข้ามาเหมือนเขากลัว ปีนี้น่าจะเป็นของอะไรนะปีอุ๊ย อะลูก งับงับ โอ้โหกินคนเดียวเลย เอานี่ น้องเอ็นจ้ะ แมว โอ้แมวอีกแตงกวา เอาเพื่อนฉัน อ่ะลูกอ่ะ กบจ้ะ โล Geen brood vandaag, hè? Alleen maar groenten. Ja. อ่ะลูก ดำ Heb je zoveel? อ่ะดำ ดำอ่ะ ดำ ดำบอกไม่ใช่ขนมปังอ่ะดำ Voor jou. โอ้ lekker lekker ฮะ อ่ะลูกอ่ะ ข้างหลังไม่กินเลยอ่ะเขาไม่กินผักเลยอ่ะ โอ้ยขอโทษ หมดแล้ว โช Tot volgende keer. Ja. Houdoe. ดูต้นไม้ดิขึ้น สวยนะเนี่ย อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาตินะคะ โอ้ยเพื่อนบ้านตัดหญ้าด้วยฉัน Op เซนออฟยัง Zo, tot volgende keer.